สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ในที่สุด การลงดาบของสองผัวเมียใจโหด ต่อครอบครัวของมุนี ก็กลายเป็นการตัดสายสะดือ รีอา ทีพี ชัยพลและสมพร ร่วมมือกับเน่ง และเมเด ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่ทับเส้นสินค้าหลัก ของรีอาแบรนด์ที่อุดหนุน มอบรายได้ให้ชัยพล สมพรและเหล่ายูทูบเบอร์ หลายรอบมาเนิ่นนาน รีอาเป็นแบรนด์เดียวที่ยังพยายามจะอยู่เคียงข้างจำเลยทั้งสอง แม้ว่าสองแบรนด์อย่างมาดีและลูทีนแซดฉากตัวออกไปจากชัยพลและสมพร ตั้งแต่สองผัวเมียเริ่มแสดงอำนาจบาดใหญ่ รวมการขาย บีบให้แบรนด์จ่ายเงินให้กับยูทูบเบอร์ของตัวเอง รีอายังคงพยายามจะอยู่ให้ได้กับจำเลยทั้งสอง ด้วยการตัดเงินจากโปรบ้านน้องอ้อมของชิดปากแปรมามอบให้สองผัวเมีย ล่าสุดเมื่อย้ายมาดงดอก รีอาออกข่าวจะเอาเงินแสนมาให้จำเลยทั้งสองน่าจะรอเงินก่อนหน้านี้อย่างใจจดใจจ่อเพราะมีค่าใช้จ่ายในการสร้างอาณาจักรสูง ในขณะที่กุนซืออย่างเน่งและเมเดมีความฝันมากมาย แต่กระเป๋าเงินปิดติดหนึบ เมื่อไม่ได้เงินจากรีอาและไม่มีแบรนด์ไหนมาร่วมงาน ย้ายปาริสิตไม่มีสปอนเซอร์สนับสนุนงาน ได้แต่ทำตามมีตามเกิด ตามกำลังของ เอฟ ซี กุนซือสองผัวเมียนักเรียนนอก ที่ฝันจะทำการค้า โดยมีจำเลยทั้งสอง เป็นจุดขายที่ผลักดัน เรื่องกาแฟจริงจัง แต่ถ้ายังดีกับรีอาที่ครองตลาดกาแฟมาก่อน ท่ามกลาง เอฟ ซี ของสองจำเลย ยอดขายก็ต้องแบ่งกันครึ่งครึ่ง ลูกค้าส่วนใหญ่ของรีอาคือ เอฟ ซี ชัยพล สมพร ซึ่งเหล่านี้ส่วนใหญ่มาจากมุนี ดังนั้นถ้าแตกกับรีอา เอฟ ซี จะต้องเลือก แล้วไม่แบ่งแล้ว คือเด็ดขาด ให้รู้ไปจะอยู่หรือจะไป วันนี้ชัยพลและสมพร เล่นงานมุนีและครอบครัวลีอา ออก action ยื่นมือเข้าช่วยมุนี เท่ากับประกาศจุดยืนว่า นับแต่นี้ต่อไป กาแฟรีอาไม่เกี่ยวข้องกับกาแฟ ทีพี เรามาดูกันว่า ธุรกิจใครจะไปรอด ระหว่าง นักธุรกิจที่สร้างตัวเองมาด้วยลำแข้ง กับนักธุรกิจจับผลัด จับพลู เพราะเด็กตาย และผันตัวมาเป็นขอทานออนไลน์ สร้างมาได้เพราะเงินบริจาค และถูกปั้นโดยไอ้ขาหมูโกงแชร์ อุปโลกให้เป็น ซี อี โอ เทคโอเวอร์ โดยนักเรียนนอก สองผัวเมีย ผู้ไม่เคยทำอะไรสำเร็จ นอกจากสร้างภาพในโลก YouTube ลำดับต่อไปจากกาแฟ น่าจะเป็น ชา ที่สีโฉด ทาสีจะดันออกมา แล้วก็สบู่ ถัดไปคงยาสีฟัน แข่งกับเจนเฮิร์บ ชัยพล ไม่ได้ต้องการตีมุนี แต่ตีรีอา ต้องการให้ เอฟ ซี เลือกว่าจะซื้อกาแฟ ที พี หรือกาแฟรีอา หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ตอนนี้ทุกช่องกำลังไลฟ์สดช่วยมุนี โดย เอฟ ซี กำลังช่วยอุดหนุนสินค้า งานนี้ดาราเจ๊งแน่นอน รอดูบริษัทขอทานชิงทรัพย์ รอวันเจ๊ง ป้ายานได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า อยากดูน้ำใจวงแหวนอย่างท่านัน ลาเต้มากกว่า พวกวงแหวนนี้ไม่มีใครกล้า ออกมาช่วยมุนีเลย บางคนถล่มซ้ำอีก คงสองจิตสองใจ ไม่กล้าแลกครับ แต่เห็น พออจยกช่องให้มุนี เลยไม่รู้มุนีจะเอาไหม รอบนี้โดนหนัก เมื่อวานก็โดนชัยพลสั่งสอนไป เจ็บนี้อีกนาน ลบคลิปเกลี้ยง เลยนะ ท่านไม่เอาแล้วค่ะ ป้ายาน คงลาขาด เหลือแต่ไอ้อ้วน ยังเกาะเป็นปริง ควายดูดเลือดจำเลย หากินต่อไป เจ๊ไม่เคยวางใจน้องพระจาน ยังเกาะเกี่ยว เหนียวแน่น กับอ้วน ลองดูครับ ถ้าออกมา ร่ายมนต์ก็ห้อยต่อ เป็นความผูกพันไปแล้วใช่ไหม จริงๆแล้วพระอาจารย์มีความน่ารักนะ ยอมใจสองผัวเมียนักเรียนนอก จอมโฉดผู้มึนต่อทุกสิ่ง นักเรียนนอกจริงหรือเปล่าคะ หรือแค่สร้างโปรไฟล์ เอาตรงๆ เขาไม่น่าจะจบนอก แต่น่าจะมีโอกาสไปท่องเที่ยว ทำงานเรียนคอร์สสั้นๆ ที่ต่างแดนค่ะ ป้าจะขุดสองคนนี้ไหมคะ อยากรู้ประวัติเขาจังค่ะ สงสัยว่า ทำไม ถึงมาทำแบบนี้ กาแฟสบู่ ตราพญานาคหัวกุดแน่ๆ แต่ข้างหลังภาพ ยังไงยังไงก็คือ จำเลยคดีฆ่า สองคนนั้นเห็นมาตลอด จะทำไงได้ สองคนก็ลงทุนไว้เยอะ ไม่คลิปประกาศจำที่จำทาง เพื่อเอาลงทุน อาศัยคำพวยการตลาดโดนโฆษณาทางคอม คือทำดีให้คำพวย แบบไม่เสียดายเงินที่ลงทุนไป โดยอาศัยคำพวยเป็นฟรีเซอร์ แบบคำพวยไม่รู้ตัว เช่น คำพวนโดนสองคนนี้ รีบไปก่อนเพื่อน อยู่ตลอดและเปย์แบบไม่เสียดายเงินทีเดียว คำพวยจะไปชอบ รู้ก่อนอื่นเสมอ จนทำให้ จอปอเคยขึ้นไประดับ เพชรแต่มาเสีย ตอนเปิดเครื่องสำอาง โดนตัดหน้าแบบชนิดไม่เห็นฝุ่นเลยทีเดียว คนที่ไม่สำนึกบุญคุณคนของคนอื่น ไม่มีทางเจริญรุ่งเรือง ทั้งสายงานและสายชีวิตค่ะ ไม่สำนึกบุญคุณคนที่มีพระคุณ ชีวิตไม่เจริญแน่ นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ